อืม เดี๋ยวนะตอนนี้ยี่สิบเก้า
อ่ะ
เผื่อกรีดมันจะเป็นกี่นาที
มันเหลือรากโคน
นี่มันเหลือก็ราดโคน
รากโคนถ้า ถ้าสมมติอยากให้มันจะช่วยในเรื่องรากมันจะกินอาหาร
แล้วแล้วคุณทิพย์ผสมโสมแดงกับน้ำเท่าไหร่ที่ป้ายหน้ายาง
ยี่สิบยี่สิบซีซีต่อน้ำสิบลิตร
ยางทุกต้นยาง
ค่ะทาทารอบนึงแล้ว
ทาแล้ว ทาไปรอบหนึ่งแล้วแล้วผลที่ได้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
หนึ่งนาทีแล้ว
น้ำยางมันจะข้นกว่าเดิมค่ะ
ลองลง
น้ำยางอ๋อนี่เราเก็บไปแล้วนะเนี่ยก็เก็บไปแล้ว
น้ำยางข้นกว่าเดิม
อ๋อ
แล้ว
อันนี้เก็บเมื่อเช้า
แล้วได้มันมันข้อข้อดีของโสมแดงที่ใช้กับยางแล้วได้ได้ยังไงบ้าง
เออที่ถ่ายเมื่อเช้า
ปกติ ทาตอนช่วงหน้าฝนมันแต่ก่อนมันจะไม่ค่อยออกน้ำยางมันจะ ใส
น้ำยางมันใสเมื่อก่อนนี้ก่อนใช้
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะพอทาไปแล้ว
ตอนนั้นได้สิบห้ามีดสิบห้ามีดแล้วค่อยถึงจะเก็บได้
สิบห้ามีดค่อยเก็บ
ก่อน ใช่ก่อนที่จะใช้ตัวนี้ค่ะ
สิบห้ามีดเลยนะ
อ่ะ ใช้แล้ว
หกมีด
หกมีดเก็บขายได้
ค่ะเก็บขายได้แล้วน้ำยางมันก็ข้นก็คือมันจะได้น้ำหนักกว่าเดิม
ได้น้ำหนักดีขึ้น
ใช่
อันนี้เราทดลองป้ายก่อนเพิ่งได้หนึ่งนาที
อันนี้ก็คือทดลองวิธีใช้
อันนี้ เรา
พิสูจน์
ทาให้เห็นนะคะคือของจริงทาจริงนะคะผสมแล้วก็ป้ายหน้ายาง
พิสูจน์ เออ
แล้วเราจะลองกรีดให้ดูนะคะกรีดกรีดยางนะ <laughs> แล้วเราจะลองกรีดดูว่าน้ำยางจะ
แล้วหน้ายางมันจะนิ่ม
ออกมายังไงนะคะติดตามอีกช่วงต่อไปค่ะ
สองนาที อันนี้เราแค่สองนาทีนะคะป้ายหน้า
เพิ่งจะป้ายไป
สองนาที
สักครู่นี่เองสองนาที ออกมาแล้วดูน้ำยางสิ
แล้วลองกรีดดู
ก็เห็นชัดไหมคะน้ำยางหยดติ้งติ้ง เออ เนี่ยเนี่ย
อุ้ยแต่เมื่อกี้มันไม่ได้หยดเลยนะมันออกแบบฟิว
เออ
อะไร เนาะ
แต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนอากาศเย็นๆมันยิ่งจะออก
ไลท์เลยนะ
เออค่ะ
ไหล
อันนี้เวลาเที่ยงเรากรีด
อ่า
เที่ยง
พิสูจน์
โอเค
อันนี้อัน
ตอนเที่ยงนะคะ
แล้วเที่ยง
นี้เที่ยงพอดีนะคะสิบสองนาฬิกา
บอกด้วย เออ